สวัสดีค่ะ พบกับช่อง CHAMP Chanal กับแนวทางยี่กีนะคะ วันนี้แอดจะมาสอนสูตรยี่กีเป็น EP ที่ 74 ค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรเจาะนะคะ 2 ตัว แต่สำหรับใครที่มีทุนก็แนะนำให้รูดด้วยนะคะ รูดตัวหลักไว้สักตัวหนึ่งกันพลาดนะคะ เลขมีเข้ามีหลุดค่ะ หลุดแล้วให้หยุดพักก่อนนะคะ สโลแกนของแอดคือ ถ้าหลุด 1 ตาเรายังตามต่อนะคะ แต่ถ้าหลุด 2 ตาติดกันเราจะหยุดพักก่อนนะคะ เลขมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา สูตรนี้สำคัญที่เลขเงาค่ะสำหรับใครที่เพิ่งติดตามช่องแอดนะคะ แนะนำให้ไปดูสูตรเลขเงาที่ EP ที่ 58 ก่อนนะคะ เลขเงาสำคัญกับสูตรนี้นะคะ แต่แอดจะเขียนคร่าวๆให้นะคะ แอดจะเขียนคร่าวๆไว้ให้นะคะ เลขเงาจะมีอยู่ 5 คู่นะคะ ก็คือ 0 กับ 2 1 กับ 7 3 8 4 5 และ 6 กับ 9 ค่ะ อันนี้คือเลขเงาของกันและกันนะคะ ขอตีเส้น ขออนุญาต เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตตีเส้นกั้นไว้นะคะ โอเค อันนี้คือเลขเงานะคะ เดี๋ยวเราจะต้องใช้ เลขเงาในการคิดสูตรของสูตรต่อไปนี้นะคะ สูตรนี้ใช้ 10 บนค่ะ 10 บน คูณ 3 นะคะ จากนั้น ก็จะใช้ หน่วยบนนะคะ หน่วยบน หน่วยบนก็แล้วก็ลดลงมา 1 แต้มนะคะ และ หน่วยล่าง บวกเพิ่ม 1 แต้ม อันนี้แคปได้แคปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามา ทำตัวอย่างให้ดูค่ะ ลองดูตัวอย่างนะคะ กระดาษแอดมันจะแคบนิดนึงนะคะ จะต้องลบบางตัวเพื่อที่จะเพิ่มบางตัวนะคะ โอเคค่ะ อย่างรอบที่ 23 นะคะ 10 บนก็คือ 5 เพราะฉะนั้นเราก็เอา 5 มาคูณ 3 ค่ะ 5 คูณ 3 ผลลัพธ์เท่ากับ 15 15 นี้นะคะเราจะใช้ตัวสุดท้ายเท่านั้นนะคะก็คือ5ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะดึง5ลงมานะคะ ทีนี้ก็จะใช้เลขเงาของ5ค่ะเงาของ5คืออะไร เงาของ5คือ4นะคะใช้5กับ4เป็นตัวตั้งค่ะถ้าสมมุติว่าเราจะรูดเราก็จะรูด5กับ4แค่2ตัวนี้นะคะต่อไปเป็นวิธีการเจาะค่ะเจาะเราจะใช้หน่วยบนลบ1หน่วยบนคือ3นะคะก็จะใช้3 3ลบ1เป็น2ใช้3 2แล้วก็หน่วยล่างนะคะก็คือ4 4หน่วยล่างบวก1เป็น5เจาะรอบนี้ก็จะเป็น5 3 5 2 5 4 5 5 4 3 4 2 4 4 4 5แบบนี้นะคะเล่นกลับด้วยนะคะกลับด้วยนะคะสำหรับรอบที่24เข้าที่43นะคะ43เริ่มเข้าใจกันแล้วนะคะเริ่มเข้าใจกันเนาะโอเคแอดจะมาคิดรอบต่อไปเลยนะคะแอดจะคิดให้ดู3รอบนะที่เป็นตารางแบบนี้นะและต่อไปเราจะถือว่าเราเข้าใจกันแล้วนะคะต่อไปรอบ24ค่ะรอบ24ใช้3นะคะก็คือ10บนคือ3นะคะ3คูณ3ได้9 10บนคูณ3นะคะได้9ใส่9แล้วก็เอาเลขเงาของ9ค่ะคือ6ใช้9กับ6เป็นตัวตั้งนะคะ9กับ6เอามารูดได้ค่ะต่อไปค่ะหน่วยบนหน่วยบนคือ9นะคะหน่วยบนคือ9ใช้หน่วยบนลบ1เป็น8ใช้หน่วยล่างคือ3นะคะบวก1ใส่3บวก1เป็น4แบบนี้นะคะรอบนี้เราจะเจาะเป็น99 98 93 94ช้าๆนะแอดไปช้าๆนะคะเพื่อที่เราจะได้เข้าใจตรงกันนะคะ69 68 63 64เจาะนะคะเล่นบนล่างไปกลับนะคะก็จะได้8คู่นะคะรอบนี้เข้าที่99ค่ะถ้าใครรูดก็จะได้ทั้ง9บน9ล่างเลยนะคะได้2เด้งเลยนะคะรอบนี้ได้ทั้ง7ได้ทั้ง9บน9ล่างเลยโอเคนะต่อไปเดี๋ยวเราจะคิดรอบที่15เพื่อจะใช้ผลรอบที่25ไปเล่นรอบที่26นะคะแอดไปช้าๆจะเป็นรอบสุดท้ายที่แอดจะคิดให้ดูแล้วนะต่อไปคือเราจะถือว่าเราเข้าใจตรงกันแล้วนะคะไปค่ะ10บน10บนรอบที่15คือ7นะคะ7คูณ3ตายตัวนะคะ7 3เท่ากับ21 7 3เท่ากับ21ใช้1นะคะใช้ตัวสุดท้าย ใช้1แล้วก็7นะคะ7มาจากไหน7มาจากเลขเงานะคะ7คือเลขเงาของ1ต่อไปค่ะ9ก็คือหน่วยบนนะคะ9ลบ1คือ8หน่วยล่างก็9เหมือนกันรอบนี้ก็เป็น9ลบ1คือ9ลบ1คือเอ้ย9บวก1ขอโทษค่ะ9บวก1เป็น0นะคะ รอบนี้ เจาะไม่เข้านะคะรอบนี้เจาะไม่เข้า เข้ารูด7นะคะ เข้าใจแล้วยัง น่าจะเข้าใจแล้วเนาะ โอเคขอแอดลบ ไปรอบต่อไปนะคะกระดาษน้อยค่ะ รอบต่อไปนะคะรอบที่26ค่ะ ใช้4นะคะ10บนคือ4เอา4ผิด4คูณ3ตายตัว4 3เท่ากับ12ใช้2กับ0นะคะเลขเงาของ2คือ0นะคะ ใช้2กับ0ต่อมา หน่วยบนค่ะหน่วยบนลบ1หน่วยบนคือ4ลบ1เป็น3หน่วยล่างบวก1หน่วยล่างคือ7บวก1เป็น8นะคะ รอบนี้ก็จะเป็น2 4 2 3 2 7 2 8 0 4 0 3 0 7 0 8รอบนี้เจาะเข้านะคะเข้า2 4นะคะ ปึ๊บ วงกลม ไปค่ะ โอเค อีกรอบ อ่ะเผื่อไม่เข้าใจ ต่อมารอบที่27นะคะคิดผลรอบที่27ไปคำนวณเล่นในรอบที่28นะคะ10บนรอบที่27คือ2นะคะ2คูณ3ได้6เพราะฉะนั้นเราใช้6กับ9เลขเงาของ6คือ9นะคะ ต่อไป หน่วยบนคือ4ค่ะ4ลบ1เป็น3หน่วยล่างคือ1 1บวก1 1 1บวก1เป็น2นะคะ รอบนี้ก็จะเป็น6 4 6 3 6 1 6 2 9 4 9 3 9 1 9 2รอบนี้เข้า92นะคะ เข้า92ถ้าใครมีทุนก็แนะนำให้รูดนะคะแต่ถ้าใครจะเจาะอย่างเดียวก็ได้ ถ้าเจาะแล้วหลุด ก็ให้ทบนะคะ ทบไปด้วยนะคะ ต่อไป อันนี้รอบสุดท้ายจริงๆอะนะ แอดจะคำนวณให้ดูเป็นรอบสุดท้ายจริงๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ย้อนไปดู EP ที่ 58 ด้วยนะคะ เพื่อความชัวร์นะคะ ให้ย้อนไปดู EP ที่ 58 ด้วย จะเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เลขเงาเนี่ยใช้ได้ตลอดนะคะ เลขเงาใช้ได้ตลอดให้เพื่อนๆลองจำเอาไว้หน่อยนะคะ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากเลย นะครับ รอบที่ 29 ปึ๊บ รอบที่ 29 นะคะ ก็จะใช้ 10 บนของรอบที่ 28 ก็เป็น 9 คูณ 3 ค่ะ 9 คูณ 3 เท่ากับ 27 2 7 ใช้ 7 กับ 1 แล้วก็หน่วยบนลบ 1 ค่ะ ก็เป็น 2 1 หน่วยล่างบวก 1 เป็น 8 เป็น 0 0 1 เหมือนกันนะคะ ก็รอบนี้เป็น 72 71 70 71 ซ้ำนะคะ ถ้าซ้ำแล้วก็ถือว่าเราประหยัดต้นทุนนะ ลบออกไป ต่อไป 1 ค่ะ 1 2 1 1 1 0 แล้วก็ 1 1 ซ้ำ อันนี้ก็รอบนี้ประหยัดต้นทุนได้เยอะเพราะว่าเลขมันซ้ำนะคะ รอบนี้เข้าที่ 01 นะคะ เข้า 01 ค่ะ อ่ะ ทีนี้ต่อไปนะคะ แอดจะขอคูณให้เลยแบบไม่ต้องเขียนนะ อย่างรอบที่ 30 นะคะ ก็จะใช้ 6 คูณ 3 6 3 ได้ 18 นะคะ ใช้ 8 นะคะ 8 กับ 3 8 กับ 3 ในการวิ่งบนในการวิ่งในการลูดนะคะ ลูด 19 ประตู 8 กับ 3 ถ้าจะเจาะก็จะเป็น หน่วยบนก็จะเป็น 5 4 หน่วยล่างก็จะเป็น 1 2 ก็จะเป็น 5 5 4 1 2 นะคะ ก็จะเป็น 8 5 8 4 8 1 8 2 แล้วก็ 3 5 3 4 3 1 3 2 นะคะ รอบนี้เข้ารูดนะคะ เข้ารูด 3 7 ต่อไปค่ะ 5 35 ได้ 5 กับ 4 5 กับ 4 นะคะ ได้ 5 กับ 4 ในการรูด และเจาะก็จะเป็น 0 กับ 9 9 0 7 8 นะคะ ก็จะเป็น 5 9 5 0 5 7 5 8 4 9 4 0 4 7 4 8 รอบนี้เข้า 57 นะคะ เจาะเข้านะคะ ต่อไปค่ะ 3 55 ค่ะ เอ้ย 3 3 9 ขอโทษค่ะ 3 คูณ 3 นะคะ 3 คูณ 3 ได้ 9 รอบนี้เราจะใช้รูด 9 กับ 6 นะคะ 9 กับ 6 ต่อไปเจาะค่ะ เจาะก็จะเป็น 8 ลบ 1 เป็น 7 8 นะคะ 7 บวก 1 ก็เป็น 7 8 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นรอบนี้ทุนน้อยค่ะ รอบนี้ทุนน้อย ก็จะเป็นแค่ 97 98 แล้วก็ 67 68 นะคะ รอบนี้ถ้าใครรูดนะคะ ก็จะได้เด้งบนล่างเลยนะคะ ได้ทั้ง 95 แล้วก็เจาะก็เข้า 67 ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆลองเอาไป ทดลองเล่นดูนะคะ วันนี้แอดใช้ผลของเว็บรวยนะคะ เว็บรวยของวันนี้เลย วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ สำหรับใครที่สนใจเข้ากลุ่มนะคะ ก็แอดไลน์ตามชื่อช่องได้เลยค่ะ ID Line CHAMP Chanal นะคะสำหรับคลิปนี้แอดต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ